ลูกอ่ะ สตรอเบอรี่ Aardbei อ่ะ กินเลยลูก สตรอเบอรี่ อ้ำก่อน อ้ำ กัด กัดเลยค่ะ อ้ำก่อนเร็วๆ อ้ำ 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 Ja. Lecker. Ja. <laughs> อร่อยไหมคะ นี่ค่ะ ป๊าป๊าซื้อสตรอเบอรี่มาให้น้องบิเดียค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ย อ่ะ น้องบิเดียก็กินสตรอเบอรี่ครั้งแรกเลยนะคะ อร่อยไหมลูก อ้ำก่อนเร็ว ไหนโชว์คุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ อร่อยไหม ว้าว เอ้า ร่วงไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวมาม่าล้างให้ เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวไปล้างก่อนลูก มันร่วง กัดเลย Ja, goed zo. ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยมากเลย เปรี้ยวไหมลูก หวานเนาะ Lecker. <laughs> Goed zo. อุ้ย น้ำลายไหล เห็นบิเดียกิน เอ้า โอ้ย ใส่ปากลูก ใส่ปาก เดี๋ยวใส่ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนเราไปไหนนี่ บิเดีย ผ้ากันเปื้อนหนูไปไหนนี่ หมดกัน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาลูกใหม่ เดี๋ยวเอาลูกใหม่ให้ เอา เอา อุ้ย ผ้าหนูไปไหนลูก เดี๋ยว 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 มาม่าเอาผ้าให้ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะ อ่ะ อร่อยไหมคะ กินให้หมดเลย โต๊ะเป็นสีแดงสวยสวย ทาสีใหม่เลย <laughs> อ่ำ อ่ำ อร่อยไหมคะ มันเป็นยังไงคะ มันหวานไหมคะ อ้ำ เอ้า ไหนล่ะลูก ร่วงละ อันนี้ นี่ นี่ มาม่าหยิบให้ อ่ะ หวานน้องบิเดียเนาะ ป๊าป๊าซื้อมาจากร้านไหนเนี่ยฮะ สตรอเบอรี่อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> เอ้า มันจะกินได้ไหมลูก มันเละแล้วเนี่ย หนูไปขย้ำมันเละหมดแล้วลูก โอ้ยเนาะ <laughs> เก่งมากเลย <laughs> เอาอีกไหมลูก เอาอีกลูกหนึ่งไหม เดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวมาม่าแกะให้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปล้างให้ลูกหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้มันเละแล้วไม่เอาแล้วเนาะ ไม่เอาแล้ว อ่ะ เอาลูกนี้ไปน้องบิเดีย โอ้ย เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน นี่ค่ะ สตรอเบอรี่สดๆ เลยค่ะ เอา กินค่ะ อ้ำแล้วลูก อ้ำ อ้ำเลย อ้ำ อ้ำ Lecker? อร่อยไหมลูก กินยัง อ้ำยัง อ้ำก่อน อ้ำ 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 อ้ำก่อน อิ่มแล้วเหรอ นี่ไง จับเอา Ja, goed zo. เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วบิเดีย <laughs> กัดได้ไหมลูก มันแข็งเหรอ ไม่แข็งนะ บิเดียมีฟันเยอะแล้ว อร่อยจังบุย อ้ำ <laughs> มันเป็นยังไงลูก กัดก่อนเร็ว กัดก่อน กัดก่อนอ้ำก่อนเร็วอ้ำอ้ำอ้ำ Lekker อ้ำไปโอ้นี่มาม่าช่วยเอาหนูเอาฝั่งนี้ก่อนดูเออนี่เอาฝั่งกัดฝั่งนี้ก่อนค่ะเออนั่นแหละ โอ้ป๊าป๊ามาแล้ว วิดีโอฟินอาร์ตไป lekker
Hoi. Kijk eens.
Yum yum Lekker
Lekker. Njam, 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 njam.
Yummy เออปะเตียวป๊าป๊าบอกป๊าป๊ามาละ
Kijk eens wat ik meegenomen heb.
Ja.
Liga.
Ja. โอ้ for บิเดีย
Ligaatjes.
Ja. โอ้ขนมด้วย ขนมมาให้น้องบิเดียป๊าป๊าเลิกงานมาโอ้
Ligaatjes.
ป๊าป๊าเลิกงานมาซื้อขนมมาให้น้องบิเดียด้วยจากคุกกี้เดี๋ยว เดี๋ยวกินไอ้นี่ก่อนลูกกิน aardbei ก่อน กินสตรอเบอรี่ก่อน
Sap, sap.
อร่อยมากเลย
Sap, sap.
Lekker เอ้าอิ่มยัง Ze hebben een oor opgegeten, hè?
Ja, mooi.
Ja. Heel.
Niet de kap.
Ja, een beetje, maar ze vindt.
Nee, nee, nee. Oh ja.
<laughs>
Oh.
หนูจะบอกป๊าป๊าว่าอะไร อร่อยเหรอคะ อร่อยไหมลูกหืมโอ้เก่งมากเลย ยะ <laughs> ป๊าป๊ามีคุกกี้มาให้อีก โอ้ยป๊าป๊ามีคุกกี้มาให้อีก อ้ำก่อน Ze vindt zo lekker. <laughs> Wat doet papa? อ้ำก่อนเร็วๆอิ่มยังคะ โอ้ยไม่กินแล้ว เห็นป๊าป๊าเลิกงานมาไม่กินแล้ว โอ้อามว้าวพอยัง <laughs> จะโยนทิ้งเลยลูกกัดไม่ได้เหรอลูกเนาะมันกัดไม่ได้เหรอ เอาใหม่ดิ อืม อันนี้อิ่มยังคะ ออเลตโรดทาสีใหม่หมดแล้วพี่เดีย ไป โอ้ยไปไหน Wil je papa geven? ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหมคะ ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหมคะ เล่นแล้วเล่นแล้วไม่เอาละอ่ะ bye bye ก่อนค่ะเดี๋ยว <laughs> เล่นแล้ว น้องบิเดีย bye bye คุณลุงคุณป้าก่อนเร็วๆเดี๋ยวน้องบิเดียขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ